ถามอะไรหน่อยสิ ทำไมเกมระหว่าง Blackburn Rovers กับ Ipswich Town จึงมีดราม่าขนาดนี้
มาจะเล่าให้ฟัง แมตช์ระหว่าง Blackburn Rovers พบกับ Ipswich Town ถูกยกเลิก ในนาทีที่ 79 นิด ๆ หรือตีไปก็ประมาณนาทีที่ 80 เนื่องจากสนามน้ำท่วม ฝนตกหนักทำให้พื้นสนามไม่สามารถเล่นได้ต่อไปได้ตามมาตรฐาน ขณะนั้น Blackburn นำอยู่ 1-0 และ Ipswich Town มีผู้เล่นเหลือ 10 คนจากการโดนไล่ออกอีกด้วย จากหนังสืออย่างเป็นทางการ Blackburn ได้ยื่นข้อโต้แย้ง และแสดงจุดยืนว่า พวกเขาได้เปรียบในตอนนั้น และควรจะได้รับชัยชนะแทนการเล่นใหม่ แต่บอร์ดของ EFL ตัดสินใจแล้วว่าแมตช์นี้จะต้องเล่นใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่กลับมาเล่นจากจุดที่ถูกยกเลิก ซึ่งในแถลงการของ EFL ยังระบุอีกว่า ในการโหวตมีกรรมการบางคนที่งดออกเสียงด้วย EFL ระบุว่าจะมีการปรึกษาสโมสรอื่น ๆ ในอนาคต เพื่อพัฒนาคู่มือแนวทางใหม่สำหรับกรณีแมตช์ถูกยกเลิกในอนาคต ซึ่งแบล็คเบิร์นแสดงความผิดหวังอย่างชัดเจน และพร้อมพิจารณาทางเลือกทางกฎหมายหรือการอุทธรณ์ต่อไป
ถ้าวิเคราะห์แบบที่มองทั้งจุดดี และจุดที่ต้องแก้ไขในเคสนี้ล่ะ มองยังไงบ้าง
การตัดสินใจของ EFL ในกรณีนี้สามารถมองได้หลายมิติ ทางด้านความเป็นกลาง กฎหมาย ความยุติธรรม และผลกระทบต่อสโมสร จุดที่เห็นว่าเป็นข้อดีและเหมาะสมคือ 1. ยึดหลักความเป็นกลางและความเสมอภาค เพราะการเลือกให้แมตช์ถูกเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดแทนการตัดสินผลในจุดที่ถูกยกเลิก เป็นมาตรฐานที่มักถูกอ้างว่าเพื่อรักษาความยุติธรรมต่อการแข่งขันทั้งหมด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ตัดสินแบบนี้มาตลอด ซึ่ง EFL ระบุว่าได้การพิจารณาทางเลือกต่างๆ ตามกฎระเบียบ และคำนึงถึงรูปแบบแบบอย่างที่มีมาก่อนในกรณีแมตช์ถูกยกเลิกก่อนหน้านี้ และแสดงให้เห็นว่า EFL ต้องการหลีกเลี่ยงการให้แต้มต่อแก่ทีมใดทีมหนึ่ง จากสถานการณ์ที่อาจมีข้อถกเถียง 2. มีกรรมการในบอร์ดบางคนงดออกเสียงในการโหวตซึ่งบ่งชี้ว่าเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนและไม่ง่ายในการตัดสินใจ ซึ่ง EFL ยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก จุดนี้แสดงให้เห็นว่า EFL มองว่าข้อกฎหมายปัจจุบันอาจยังไม่ครอบคลุมหรือชัดเจนพอสำหรับทุกกรณี 3. สอดคล้องกับแนวทางมาตรฐานในกฎหมายการแข่งขัน เพราะในกฎของ EFL ระบุว่าถ้าแมตช์ไหนเล่นไม่ครบ 90 นาที อาจให้เล่นใหม่ทั้งหมด ถูกนำผลมานับ หรือผสมผสานกันตามเงื่อนไขที่บอร์ดกำหนด ดังนั้นการตัดสินใจให้เล่นใหม่ทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกกฎ แต่น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อยู่ภายใต้อำนาจของบอร์ด
แล้วจุดที่ถูกถกเถียงล่ะ
จุดที่ถูกวิจารณ์อาจเป็นปัญหา 1. ความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมต่อสโมสรที่กำลังนำและได้เปรียบ สำหรับแบล็กเบิร์นการที่เขาได้เปรียบ ทั้งนำ 1-0 และตัวผู้เล่นเยอะกว่า 1 คน เหลือเวลาอีกแค่ 10 นาทีทำให้ทีมสมควรได้รับชัยชนะ แต่การตัดสินให้ replay ทั้งหมดจึงถูกมองว่าเป็นการลบล้างความได้เปรียบที่พวกเขาสร้างไว้ แฟนบอลมองว่าทำไมไม่ให้เล่นต่อ 10 นาที หรือให้ผลคงอยู่ตามนั้น ซึ่งในทางความรู้สึกคือเสียเปรียบอย่างมาก 2. ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ตามมา การเล่นใหม่ทั้งแมตช์นั่นหมายถึงเวลา การจัดการสนาม และภาระหลายอย่างที่สโมสรต้องแบกรับ ทั้งค่าใช้จ่าย การจัดตารางแข่งขัน ความเหนื่อยล้าของผู้เล่น และหากเปลี่ยนกติกาหรือแนวทางในกลางฤดูกาลอาจทำให้เกิดความสับสน และความไม่แน่นอนในการตัดสินกรณีในอนาคต รวมทั้งการไม่ตอบคำถามให้ชัดเจนเรื่องโทษแบน เช่น ใบแดง และการจัดการผลการแข่งขัน เช่น ประตูสถิติทำให้เกิดคำถามในสื่อและแฟนบอลว่าการเล่นใหม่ยุติธรรมจริงหรือไม่ 3. มาตรฐานไม่สอดคล้องกันถ้ามีข้อยกเว้นอาจถูกตั้งคำถาม หรือในสถานการณ์ที่สกอร์หรือจำนวนผู้เล่นแตกต่างกันมากกว่านี้ บางคนอาจอ้างถึงความไม่เท่าเทียมในการนำแบบอย่างมาใช้ และจะทำให้เกิดคำถามว่า EFL จะใช้มาตรฐานเดียวกันหรือไม่
ดังนั้นต่อจากนี้เชื่อว่า Blackburn อาจจะยื่นอุทธรณ์หรือใช้ทางเลือกทางกฎหมาย ถ้ามีกฎหมายหรือข้อบังคับสนับสนุน เพื่อทวงความเป็นธรรม ส่วน EFL จะต้องปรับปรุงคำแนะนำและกฎระเบียบ ให้ชัดเจนขึ้นในกรณีแมตช์ถูกยกเลิก เช่น กรณีควร replay ทั้งหมดไหม หรือแค่ครึ่งหลัง หรือนับผลต่อ หรือว่าเล่นต่อในเฉพาะเกมที่เหลือ
ใช่แล้ว การตัดสินใจครั้งนี้อาจกลายเป็นแบบอย่างที่สำคัญที่สโมสรอื่น ๆ ใช้อ้างเมื่อเกิดกรณีแมตช์ถูกยกเลิก แฟนบอล สโมสร สื่อ จะจับตามองว่า EFL จะเปลี่ยนแนวทางอย่างไร เพื่อให้การตัดสินในอนาคตมีความยุติธรรมและชัดเจนมากกว่านี้